โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาให้ดูอาวุธที่ผมขายนะครับผมเนาะเป็นอาวุธ add-on นะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบงานปั้นเป็นแบบว่างานปั้น 100% ที่ไม่ใช่งานดึงหรือว่างานดูดมาจากเว็บต่างๆนะครับผมเนาะก็ สามารถมาซื้อร้านผมได้นะครับผมเนาะซึ่งเป็นงานปั้น 100% นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นงานคิดไอเดียของตัวเอง 100% นะครับผมเนาะอาจจะมี ดูแบบดู ref มาจากที่อื่นบ้างนะครับผมเอามาตกแต่งเอามา ดีไซน์เพิ่มเติมนะผมก็มีบางส่วนนะครับผมเนาะแต่ก็เป็นงานทางร้านผมปั้น 100% นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูกันแล้วกันในหมวดหมู่ของ My Best มีอะไรบ้างนะครับผม งานตอนนี้ก็อาจจะไม่มีเยอะนะผมเนาะแต่ก็ เป็นการ save ลูกค้าได้ส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นงานที่ไม่ได้ดึงมานะครับผมเนาะหรือว่างานดูดมาจากเว็บนะครับ โอเค My Best ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนมีดสั้นก็จะมาประมาณนี้เลย หมวดหมู่มีดอาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับผมเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดผมขายครบตามจำนวนของ5ประเทศอ่ะก็จะไม่มีมาขายแล้วนะอาวุธชิ้นนั้นก็เดี๋ยวผมจะบอกไว้แล้วกันว่าอะไรขายไปแล้วบ้างอันนี้ขายไปแล้ว1ชิ้นนะครับผมเนาะถ้าเกิดครบ5ชิ้นแล้วก็ไม่มีมาขายแล้วนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ งานก็จะเป็นงานแบบเรียง UV เรียง texture นะครับผมเนาะ อะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบงานออกจะ เนียนบ้างไม่เนียนบ้างก็แล้วแต่คนพิจารณาแล้วกันนะครับผมเนาะใครชอบก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนงานแมปนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูงานแมปคร่าวๆแล้วกัน เป็นกาลาดมินินะก็คืออันนี้ทำมา ขายๆเล่นๆแล้วกันอันนี้คือไม่ได้แบบทำจริงจังมากไม่ได้แบบเน้นงานละเอียดมากนะผมอันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผม ไงก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับผมเนาะ